ยินดีต้อนรับสู่เซียวจ้าน Station นะคะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ มาอีกแล้วนะคะทุกคน เสิร์ฟเมนูน่ารักน่ารักให้กับทุกคนอีกแล้วนะคะหลังจากที่จบตอนที่ 3 ไปนะคะ ด้วยความน่ารักของพี่เซียวจ้านที่จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ผจญภัยนั่นเองนะคะโดนน้ำโค้กนะคะกระเด็นใส่เสื้อผ้านะคะ วันนี้ part ที่ 4 ก็คือตอนที่ 4 มาแล้วนะคะ ไปที่เมืองลูเซิร์นของสวิตเซอร์แลนด์เลยทุกคนจะบอกว่าน่ารักมากๆเลยนะ คลิปนี้ ไปเมากล้ามพี่แล้วนะคะทุกคน รูปร่างดีมากเลยกล้ามบึกๆเนาะพาไป เที่ยวชมเมืองนะคะทุกคนไปตามพี่เซียวจ้านมากันสวิตเซอร์แลนด์เมืองในฝันของทุกคนนะคะ ก็คือแบบบ้านเมืองเขาสวยงามมากเลยเนาะแล้วพี่เซียวจ้านก็รู้อยู่นะคะ เวลาไปเที่ยวแบบนี้นะคะ ก็ ไม่พลาดที่จะแชะรูปนะคะทุกคน คือสถาปัตยกรรมของเขาเนาะสวยงาม แล้วก็ยังมีนี่ออกนอกเมืองด้วยนะคะ ก็คือไปเที่ยวทะเลสาบนั่นเอง ไปกินลมชมวิวนะคะ ดู ธรรมชาตินะคะที่ ทะเลสาบนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นทะเลสาบอะไรนะคะ ทุกคน จะบอกว่าบรรยากาศดีมากๆ พี่เจ้าจ้านล่ะน่ารักมากนะคะ ดีใจด้วยนะคะที่แบบพี่มีเวลามาชาร์จแบตเนาะ เนี่ย ได้เวลาเฉลิมฉลองนะคะ คือชาร์จแบตให้กับตัวเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเติมพลังชีวิตให้กับตัวเอง อ่ะเดี๋ยวก่อนมีโดนแกล้งนะคะ พี่เซียวจ้านโดนแกล้งถ่ายรูปผ่านเลนส์แก้วนะคะ ทุกคนน่ารักมาก แล้วนี่พี่ดื่มอะไรอ่ะ ใช่ไวน์ไหมหรือว่าบรั่นดีทุกคน แต่ว่าพี่เซียวจ้านก็จะเป็นคนที่ดื่มไม่เก่งอยู่แล้วเนาะแต่ว่าช่วงเวลาพิเศษอาจจะมีบ้างเนาะ นี่มีมาคุยกับ
他完全不看我，
น้องหงสวยๆน่ารักตัวนี้ด้วยนะคะ
这个就是叼它的毛哎。乖乖，
มีการบอกว่าน้องหงไม่มองเขาเลยนะคะ ไม่สนใจมอเตอร์ไซค์ขนอย่างเดียวนะคะ ทุกคน น่ารักอีกต่างหากและทำเสียงล้อเลียน หงด้วยนะ
就是叼它的毛哎。乖乖。
เฮ้อเป็นคนหล่อที่ตลกนิดเดียวนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ คุยกับหงกับเหิงได้ด้วยนะคะ ก็บรรยากาศดี น่าไปเที่ยว ว้าว ยิ้มทีนะคะ ใจละลายเลยทุกคนว่าไหม ยิ้มให้กับหงนะคะ พี่น่ารักจังเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเที่ยวที่แบบได้ชาร์จแบตตัวเองนะคะ ได้ทำให้ตัวเองมีความสุขเนาะ แล้วก็จะได้กลับมาผลิตผลงานให้กับพวกเราได้รับชมแบบดีๆด้วยนะคะ ยังไงก็อยากให้พี่เซียวจ้านได้ไปผ่อนคลายเรื่อยๆเนาะ จะได้แบบว่าไม่เครียดจากการทำงานที่เยอะๆนั่นเอง คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่เซียวจ้านนะคะ แล้วก็ทีมงานเซียวจ้านสตูดิโอนะคะ ก็จะมี EP ต่อไปนะคะ ตอนที่ 5 นะคะ ช่วงสุดสัปดาห์นี้แหละเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ทางสตูดิโอของพี่เซียวจ้าน พี่เซียวจ้านด้วยนะคะ ที่ส่งคลิปน่ารักน่ารักนะคะ มาให้พวกเราได้ชื่นชม มีกำลังใจ แล้วก็มีความสุขไปด้วยเลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ